เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ในกาแฟแล้วโอนตินเนี่ยนะ
โอติน
ตินกะ
ติน
แน่ใจว่าติน
โอติน
ตินกาแฟ
โอติน
กาแฟไปแก้วแล้วนะ
โอตินสีเขียว
ซองเขียวกะ
เออ
เนตรกะ
ในกาแฟ
ไก่พัดฝรั่งคือขนาด ไก่คั่วไก่ผัดขิง กระเด็นกระเด็น กระเด็นกระดอนเนื้อฝามาควบ
อ๋อแล้วอ๋อแล้วเจ็บที่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแล้ว
ไว้ควบไว้ควบไว้
นี่ไง อืม จริงมันคือกาแฟ ที่จริงมันคือกาแฟทุกคนแอบมาชมมา มันมียังมันมียังโอวัลตินโอวัลติน
ดอกนะ
มันคือกาแฟ
เนี่ย <laughs> อะไรยังนะ ไปกินกาแฟกะรีวิวกาแฟกะ
กาแฟสีเขียวมันขมมาก
มาคุม
ขมขมขมโอ้ย
ผมเป็นแน่นอน อันนี้แกงกบแกงผักกาดปั่นใส่กบแกงกบอันนี้ก็ผัดไก่ ผัดไก่ผัดไก่ ออกไปก่อนนะแกงกบแกงกบ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วดูดิ
ไปที่แล้วเออ
เฮ้ย เด็กที่ไหนมาโวยวายเนี่ย หิวกะอยากกินกะ
หิวแล้ว
เดี๋ยว สุกพอดีอะ
แต่ตอนนี้กินกาแฟอิ่มอยู่
เออมืดพอมันเย็นกัน ร้อน
ครัวพาเลี้ยวอะ
อบไว้นี่กัน
ครัวพาอย่างก็
หัวพระอร่อย
ครัวพาพังกะ
หัวพาพัง หัวพาพัง เนาะ ไก่เน้นๆนะครับไก่เน้นๆเนาะ แกงกับหม้อเนาะ แกงกับนึ่งหม้อเอาดูแกงกบ แกงผักกาดใส่กบอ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 บเนาะ กินได้ก็ตัว
กินได้อยู่หน่อย
น้อยๆทำแบบเผ็ดแบบเผ็ดนะ
กินได้แต่เนื้อ
เข้าก็ได้ กับแกล้มก็อร่อย สุดยอด สุดยอด ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส